ผมน้องบอยมาด้าสองนะฮะ วันนี้จะมารีวิวกุญแจนะฮะ ที่เป็นรีโมทนะครับ ใช้กับรถ Mazda สองตัวเก่าที่แบบไม่มีชิปนะฮะไม่มีอีโมนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่แกะถุงเลยนะฮะแล้วไปจูนกับรถนะฮะ อ่ะนี่ฮะ กุญแจที่ผมสั่งมานะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเลยนะฮะ มาแกะแล้วมาดูไปพร้อมๆกันว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ อ่ะนะครับ มือเดียวทำลำบากนิดหน่อย นะครับ ก่อนอื่นนะครับดูเลยนะครับเขาจะแถมชิปมาให้นะครับ ชิปตัวนี้นะครับ มันเอาไว้ใส่กับ ตัวกุญแจนะครับรับสัญญาณเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับทีนี้นะครับดูนะครับ อ่านะครับดอกยังไม่ได้กัดนะฮะต้องเอาไปกัดดอกนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับได้กุญแจมานะครับกดดูก่อนครับว่ามันมีไฟหรือเปล่า นะครับ อ่ะ มีไฟนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาพาไปจูนที่กับรถนะฮะ อ่า อันนี้คือกุญแจดอกก่อนหน้านี้ที่ผมทำนะครับเดี๋ยวผมจะลองจูนตัวนี้ดูนะครับ คือจะทดสอบให้ดูเลยนะฮะ พามาดูกันครับ อ่ะคันเดิมครับ นะ นะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดประตูทิ้งไว้นะฮะเปิดประตูทิ้งไว้นะฮะ เดี๋ยวผมขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะต่อนะฮะ นี่นะครับคือกุญแจนะฮะ และ นี่ก็คือกุญแจก่อนหน้านี้นะครับผมจะใช้วิธีนะครับ on off กุญแจสามครั้งนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีปิดประตูเปิดประตูปิดประตูเปิดประตูปิดประตูเปิดประตูนะฮะแล้วก็จะกดปุ่มล็อกตัวนี้ค้างเอาไว้นะฮะ นะฮะดูนะฮะ ว่ามันจะทำได้ไหมนะครับ เริ่มนะครับ หนึ่งสองสาม ก็ถอดกุญแจออกนะครับแล้วก็ปิดประตู เปิดประตู แล้วผมก็กดนะครับ อ่า อันนี้อันนี้ไม่ได้นะฮะถ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยว ลองอีกทีหนึ่งนะฮะ หนึ่งสองสาม ประตู นะฮะ นะฮะนี่คือรับสัญญาณแล้วนะฮะ นะครับ นี่คือรับสัญญาณแล้วครับ คือกุญแจไม่ต้องถอดครับเสียบไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้โทษทีผมไปถอดกุญแจมันเลยไม่ไม่ทำงานนะฮะ เห็นไหมฮะสัญญาณกุญแจเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะ เนี่ยยังเสียบอยู่นะฮะอันนี้ผมดึงดอกนี้ออกนะครับ อ่ากรอนอ่านะฮะ ทีนี้ผมปิดประตูนะครับ แล้วกุญแจดอกนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ล็อกแล้วนะครับ ปลดล็อกนะครับ แล้วมาดูดอกเดิมครับ ที่เคยทำนะฮะว่ามันใช้งานได้ไหมนะฮะผมว่าไม่น่าจะได้นะ อ่าไม่ได้แล้วนะครับ คือหลุดไปแล้วนะครับ สังเกตดูที่ที่ที่กัดดอกนะฮะ อ่าดอกนี้คือยังไม่ได้กัดคือดอกเมื่อกี้นะครับ นะฮะเนี่ย อ่านะฮะล็อกได้ นะครับ โอเคนะฮะฟังก์ชันเปิดฝากระโปรงหลังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอากุญแจตัวนี้นะครับกลับ เหมือนเดิมก่อนนะฮะเพราะใช้ตัวนี้อยู่นะครับ วางใหม่ฮะ คือต้องบอกก่อนนะครับกุญแจคือถ้าเอาไปจูนคันอื่นก็จะเป็นของคันอื่นเลยนะฮะมันจะไม่ใช่ของคันนี้นะครับ มันจะไม่จำนะฮะ โอเคนะเข้าใจกันตรงก่อนนะครับ ใหม่ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าน่าจะรับสัญญาณแล้วครับ เดี๋ยวผม อีกทีหนึ่งนะฮะดึงออกดูนะครับ ดูนะครับ อ่าล็อกแล้วฮะเอ่อปลดล็อกครับ นะครับ ยังไม่รับสัญญาณนะครับ นะฮะ รับแต่ปลดล็อกอย่างเดียวนะฮะ ตัวล็อกยังล็อกไม่ได้นะครับเอาล็อกได้ อ่า นึกว่าไม่รับ อ่าโอเคนะครับ ดอกเดิมกลับมาใช้ได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกดอกหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ดูมันทำงานได้ไหมนะฮะ ผมว่าไม่น่าจะได้นะฮะดูนะครับตัวนี้นะฮะ นะฮะ อ่าดูที่ไฟสีแดงๆนะฮะ กระพริบจะใช้งานไม่ได้แล้วนะฮะใครสนใจจะเอานะฮะ ทักมานะครับในภูเก็ตนะ ราคาพิเศษนะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ นะ โอเคนะฮะขอบคุณครับ